สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิ แซ่ตั้งวันนี้ผมขอนำเสนอนะครับ พลอยทับทิมหลังเบี้ยเม็ดนี้เป็นพลอยทับทิมธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนของประเทศโมซัมบิกสีแดงกุหลาบ แดง อ่อนสวยนะครับ น้ำหนัก 17.40 กะรัตนะครับ เป็นพลอยธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนนะครับนำไปทำหัวแหวนเสริมบารมีนะครับ หายากนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับเห็นไหมครับ ผมส่องอากาศนะครับ ชัดเจนนะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับ สนใจเชิญไปเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวัง เพราะทับทิมคือราชาแห่งพลอยนะครับ ผมจะพี่ไทยสั้นๆนะครับ เสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาลบำรุงเลือด และข้อสำคัญเป็นพลอยธรรมชาตินะครับ ไม่ผ่านความร้อนจะมีพลังขึ้นแม่เหล็กพลังชีวิตพลังจักรวาลนะครับทำให้ผู้สวมใส่อย่างน้อยทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเขามีสรรพคุณมหาศาลเพราะเขาเป็นราชาแห่งพลอยนะครับทับทิมก็ถึงมีคุณประโยชน์มหาศาลเช่นนี้ สนใจโทรเช็คราคาผมได้นะครับ 0819071179 และ 0919789 4หายากนะครับ 10 กว่ากะรัตและเนื้อสวยนะครับ มีเหลือบ star สวยงามนะครับ เกือบเป็น star นะครับ ซื้อไปทำหัวแหวนเสริมบารมีไม่ผิดหวังครับสวยมากนะครับ เรียนผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอพลอยทับทิมหลังเบี้ยโมซัมบิก สีแดงกุหลาบอ่อนสวยเม็ดนี้นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปโดยเฉพาะคุณผู้ชมนะครับ ที่ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวเดียวในโลกไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google การันตีไว้นะครับ โดยเฉพาะผมมีภาพพันต่างๆ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google การันตีไว้ไม่ต่ำกว่า 60 องค์นะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์นะครับ ไม่ต่ำกว่า 60 องค์นะครับ แล้วก็ยังมี เม็ดพลอยหลังเบี้ย ทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเม็ดหนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมชาติ ทับทิมสตาร์ของประเทศโมซัมบิกเมื่อถาม Google ก้อนใหญ่ที่สุดในโลก 2 ก้อนนะครับ ไปติดตามชม ที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งดูเล่นคลายเครียดไม่มีคำว่าผิดหวังผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า 1,000 คลิปนะครับ และยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกจำนวนมากนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ ผมจะบอกข่าวดีเมื่อไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งตามที่ผมเรียนผู้ชมนะครับ มีภาพปันต่างๆ ที่ Google การันตีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกโดยเฉพาะแกะด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เรียนผู้ชมนะครับ ไม่ต่ำ60 องค์เพียงแต่คุณผู้ชมรู้จักมหาเศรษฐีนะครับ นำคลิปวิดีโอใน YouTube ผมนะครับภาพปันต่างๆที่ Google การันตีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งมีไม่ต่ำกว่า60 องค์ไปให้มหาเศรษฐีดูเท่านั้นเองหรือพิพิธภัณฑ์ที่ไหนก็ได้นะครับเขาถูกใจเชิญคุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลเพราะแต่ละองค์ราคาสูงนะครับเพราะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกและแกะด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ผมให้ 3%นะครับเมื่อติดต่อสำเร็จนะครับ ผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์คุณผู้ชมก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผม แล้วก็ยังได้ ได้เงินใช้นะครับ อย่าลืมนะครับ คุณผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้ ไม่เข้าใจถูกใจอะไรก็โทรปรึกษาผมได้นะครับ เมื่อผมจะบอกบริษัทติดต่ออีกครั้งนะครับ 0819071179 และ 0996197894 ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนทับทิมหลังเบี้ยเม็ดนี้นะครับ สวยมากนะครับ ถือว่ามีเกือบมีขาสตาร์นะครับ นี่ผมถ่ายในร่มนะครับ ถ้าเจอแดดนะครับ เหลือบสตาร์เขาจะวิ่งรอบพลอยสวยงามยิ่งนะครับ คุณผู้ชมสนใจนะครับ โทรเช็คราคาได้นะครับ ผมไม่เชิญไม่แพงหายากนะครับ สีสวยเช่นนี้นะครับ